สวัสดีครับ วันนี้ flysheet thai จะมานำเสนอผ้ารุ่นใหม่นะครับ เข้ามา เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น ทำสีมานะครับ ให้ใกล้เคียงกับ kodiak นะครับ สีตรงกันเลย อันนี้เต็นท์ kodiak นะ ให้ดูสีก่อน เทียบสีก่อน สีตรงรุ่นเลยนะครับ สีตรงรุ่นเลยนะครับ แต่ความพิเศษไม่ใช่มีแค่นั้นครับ เอ่อตัวนี้หลังจากหลังจากที่เราได้ได้ทำการผลิตตัวตัว canvas เนาะมาแล้วรุ่นหนึ่งนะครับ มันก็มีปัญหาพอสมควร เพราะว่า หนึ่งเลยเรื่องกันน้ำครับ canvas เนี่ยมันกันน้ำ ได้แค่ระดับแค่สี่ร้อยมิล สี่ร้อยมิลนะ สี่ร้อยมิลแค่ไหน ฝนเมืองไทยมันตก หนึ่งพันห้าร้อย มิลนะครับทั้งปีหรือมากกว่านั้นนะครับ ทั้งปี อ่าสี่ร้อยมิลก็คือ ฝนหนักๆเนี่ยผมว่าไม่ไม่อยู่นะครับ ก็จะมีพวกสเปรย์บ้าง นะครับ มีหยดบ้างนะครับถ้าโดนฝนหนักๆ แล้วก็โดนฝนต่อเนื่องอย่างเงี้ย ฝนต่อเนื่องอย่างเงี้ย เนื่องจาก canvas ตัวนี้ เอาต้องบอกคุณสมบัติก่อน เนื่องจาก canvas ตัวเนี้ยมันเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อ การกันน้ำมันอยู่ที่อะไร มันอยู่ที่เอ่อเนื้อผ้ามันจะฟูเวลามันโดนน้ำเนาะ แต่เนี้ยเขาจะเคลือบสารเขาเรียกว่าสาร water repellent มาซึ่งจะกันน้ำได้แค่ระดับเดียวนะครับเนี่ยกิ้งกิ้งสารน้ำกิ้งเนี่ยนะครับได้แค่ระดับเดียว ซึ่งเมื่อมันมันอุ้มน้ำแล้วนะครับ เมื่อมันอุ้มน้ำเนี่ย มันก็จะ เอ่อเขาเรียกว่ามันจะแฉะเนาะแล้วพอเวลาฝนมากระแทกอีกเนี่ย มันเหมือนว่าน้ำที่มันอุ้มอยู่มันก็จะเป็นสเปรย์ฉีดจุ๊บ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 ลงไปนะครับ ประมาณนี้ นะ เอ่อแต่ ความเย็นเนี่ยถามว่าความเย็นมาจากไหน ความเย็นมันไม่ใช่มาจากตัว ตัวอ่าอันนี้นะฮะมันมาจากตัว cotton เอง cotton มันจะมีความเย็น นะครับเย็นมาจากอะไรก็คือเมื่อเราไปกาง tarp แล้วนะ มันจะมีเอ่อน้ำค้างบ้าง เอ่ออะไรฝนบ้างหรือน้ำอะไรที่มันเป็นทำให้รู้สึกเย็นเมื่อมันอม เมื่อ cotton มันอมน้ำเนี่ย นะครับมันก็จะคายความเย็นออกมา นี่แหละคือความเย็นที่ได้มาจากมันนะครับความเย็นที่ได้มาจากมันส่วนการกันแดดเนี่ย แสงมันก็ทะลุผ่านได้อยู่อยู่แล้วบางส่วนนะครับ ทีนี้อันนี้ของ อ่า ตัวเต็นท์นะครับเป็น canvas ทีนี้ตัวใหม่ที่เราพัฒนามาก็จะเป็น เป็นรุ่นใหม่นะครับ สีตรงแต่เป็น canvas เหมือนกันแต่เปลี่ยนใหม่ครับเป็นวัสดุ ที ซี นะครับ ที ซี คือยังไง ที ซี คือ poly หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ cotton นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ดีกว่านั้นนะครับ อ่าดีกว่านั้น เรา coating กันน้ำมาแล้ว แปดพัน มิล นะครับ ตัวนี้นะครับหน้าหลังเห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ coating มาแล้ว แปดพัน มิลนะครับ ซึ่ง แปดพัน มิลเนี่ย โอ้โห ฝน ฝน แปดพัน มิลนี่น้ำ น้ำน่าจะท่วมแล้วล่ะครับ <laughs> นะ ก็เราเลยต้อง coat ตัวนี้มา แต่ข้อดีของการ coat ของเรานะครับ ไม่ใช่แค่ coat มาธรรมดานะครับ ของเรา coat แบบระบายอากาศได้ ก็คือน้ำไม่สามารถผ่านได้ แต่อากาศลอย ลอยผ่านได้ และที่สำคัญที่มันมี cotton สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะได้ความเย็นของ cotton ตัวนั้นด้วยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ความเย็นของตัว cotton นะครับ ดู cotton แล้วก็เมื่อมีส่วนผสมของโพลีแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดเชื้อราได้ค่อนข้างยาก แต่ก็เกิดนะครับ แต่ก็จะเกิดได้ค่อนข้างยากกว่าพวก cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวก cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ มันยังไง ทำไมถึงต้อง coat ถึง แปดพัน มิล เรามาดูตัว สี่ร้อย มิลก่อนนะครับ สี่ร้อย มิลก่อน ความแตกต่างก่อนนะครับ วิธี test อย่างเงี้ย มันเป็นการ test ที่แบบ เอ่อ เบื้องต้นนะครับ ถ้า test จริงๆเนี่ย หน่วยมิลเนี่ย มันต้อง test ที่เครื่องดันอัดแรงดันนะครับ ของทาง เอ่อ พวก เอ่อ พวกที่เขารับอัดนะครับ ตัว ตัวทดสอบตัวนี้ แต่อันนี้เรา เรา เราแค่ลองกันเบื้องต้นเนาะ ลองกันเบื้องต้น การบิดอย่างเงี้ย การบิดแบบเนี้ยมันทำให้ผ้า มันจะ มันจะแรงดันมันจะสูงกว่านะครับ บอกได้เลยว่าแรงดันมันจะสูงมาก น่าจะประมาณ สามถึงสี่พัน มิลได้นะครับ ในการบิด บิดตัวผ้าตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเรา เราต้องลองบิดนะครับ ให้ดู อ่ะ อันนี้เราใส่น้ำลงไปนะครับ ใส่น้ำลงไปละ ปึ๊บ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนเลย หมุนเลยนะครับ หมุนเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ มาแล้วครับ นี่ครับ สี่ร้อย มิลนะครับ มาครับ หมดแล้วครับ นี่คือ สี่ร้อย มิลนะครับ ออกหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นมัน มันกันไม่ได้ครับ มันกันได้แค่บางส่วนนะครับ มันกันได้แค่ฝนนิดๆหน่อยๆ ซึ่งฝนบ้านเรานี่หนักหน่วงนะฮะ หนักหน่วงมหาศาลนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่นะฮะ อันนี้ สี่ร้อย มิลนะครับ ก็น้ำก็บีบออกมา กระจุยกระจายนะครับ อ่ะ ลองของเราบ้าง แปดพัน มิลนะครับ บิดเหมือนกัน ครับ อึ๊บ มันจะพุ่งออกมานะครับ มันจะพุ่งไม่พุ่งอยู่ที่นี่นี่ครับ นี่บิดแล้วครับ ไม่มีนะครับ อึ๊บ ครับ อืม อันนี้บิดแรงแล้วนะครับ นะครับ ทดสอบน้ำเบื้องต้นนะครับ อ่า อ่า ไม่มีน้ำพุ่งออกมานะครับ ตัวนี้ แปดพัน มิลนะครับ แปดพัน มิล ที ซี Canvas นะครับ ตัวใหม่นะครับ แปดพัน มิล แล้วก็ ก็หนีไม่พ้นนะครับ คุณสมบัติของ Water Repellent นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ กิ้งกลิ้งนะครับ กิ้งกระจายนะครับ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ทดสอบให้ดูเบื้องต้นนะครับ ว่า แปดพัน มิลกับ สี่ร้อย มิลเนี่ย ต่างกันยังไงนะครับ ก็เห็นแล้วนะฮะ ซึ่งฝนบ้านเรานี่จากที่ผ่านมานะฮะ เปิด Product Canvas ออกมาเนี่ย หนักหน่วงมากนะครับ บางทีเราก็ต้องหาที่มันกันฝนได้ โปรเทคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ดีกว่านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ เพราะว่าอากาศบ้านเรามันไม่เหมือนกับชาวบ้านครับ เราก็ต้องหาวัสดุที่มันเหมาะกับอากาศบ้านเรามากที่สุดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ที ซี สีเทา kodiak นะครับ สวัสดีครับ